อัญญา บอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญา บอนสีใน อี พี ไม้กระถางหกนิ้วเป็นประจำเช่นเคย พ่อค้าก็นำมาเสนอวันละ หนึ่งถึงสอง คลิป หากวันไหนที่พ่อค้าติดธุระก็อาจจะไม่มีคลิปลงนะครับก่อนการนำเสนอพ่อค้าขออนุญาตชี้แจง เราจะส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมากรณีโอนหรือเก็บเงินปลายทางคิดที่ห้าสิบบาทหรือลูกค้าจะเลือกจากหลายๆ อี พี มารวมกัน หรือจองไว้ก่อนจนกว่าจะได้ครบตามจำนวน พ่อค้ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนมกราคมคือ รับสี่กระถางขึ้นไปพ่อค้าจัดส่งให้ฟรีจะจองไว้จนกว่าจะครบสี่กระถางก็ได้สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ ลืมเตรียมกระดาษปากกาเขียนหมายเลข อี พี ด้านบนขวามือไว้นะครับไม้ที่ยกในแต่ละคลิปมีลักษณะหน้าไม้ไม่เหมือนกัน จำนวนต้นจำนวนหน่อไม่เหมือนกันดังนั้น หมายเลข อี พี ที่ท่านรับชมนะครับ พ่อค้ายกต้นไหนก็จะได้ต้นนั้นหากลูกค้าไม่สามารถระบุ อี พี ได้นะครับพ่อค้าก็จะถ่ายรูปให้เลือกแต่ในกรณีที่ไม่มีไลน์นะครับรบรบกวนดูจากในคลิปแล้วก็แจ้งหมายเลข อี พี ที่พ่อค้าพ่อค้าจะได้นำต้นที่อยู่ในคลิปมาให้ เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับแม่ฟ้าหลวง ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางแม่ฟ้าหลวงฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย แปดสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ แม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ หนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ แม่ฟ้าหลวงกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา สองร้อยสิบบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางที่สองให้ไปที่ราคาสองร้อยสิบบาทครับ ยุทธหัตถีฟอร์มสองต้นในกระถางยุทธหัตถีกระถางที่หนึ่ง ยุทธหัตถีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับยุทธหัตถีกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ยุทธหัตถีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าดอกชมพูยุทธหัตถีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับยุทธหัตถีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ คุณสุภาวันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถางฟอร์มสองต้นกับสามหน่อ หน่อด้านล่าง สามหน่อ ฟอร์มสองต้นโตๆ คุณสุภากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ คุณสุภาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ บันดาลทรัพย์ฟอร์มสองต้นในกระถางออกหน้าสีชมพู กับหน้า เขียว ฟอร์มสองต้นในกระถางมีสองสี บันดาลทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ บันดาลทรัพย์ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถางวันนี้พ่อค้ามาจัดโปรให้สองกระถาง หนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานประสานกายกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับจัดโปรให้ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนุมานประสานกายกระถางที่สอง เพชรไพลีฟอร์มสองต้นในกระถาง เพชรไพลีกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เพชรไพลีฟอร์มสองต้นในกระถางเพชรไพลีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ วิมานชมพูฟอร์มสองต้นในกระถาง วิมานชมพูกระถางนี้สีออกโทนเขียวนะครับ พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับวิมานชมพูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หลวงราชเสน่หาฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งหน่อเล็ก หน่อสี่ใบด้านล่าง หลวงราชเสน่หากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับหลวงราชเสน่หาฟอร์มโตๆวันนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ หนุมานอมพระพาฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานอมพระพากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ หนุมานอมพระพาให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับกัดสีมาเต็มแล้ว พรหมพิมานฟอร์มสองต้นในกระถาง พรหมพิมานป้ายสวยๆพรหมพิมานกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพรหมพิมานให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถาง ละอองทรายวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางละอองทรายกระถางที่หนึ่งสีชมพูสวยๆละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับละอองทรายกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ละอองทรายกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ด่างสวย ละอองทรายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับละอองทรายกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง รวยล้นฟ้าหน้าเข้มฟอร์มสองต้นในกระถาง รวยล้นฟ้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ รวยล้นฟ้ากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เขื่อนสิริกิติ์ ฟอร์มสองต้นในกระถางเขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเขื่อนสิริกิติ์ สีปาด ฟอร์มสองต้นในกระถาง สีปาดกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับกัดสีมาแล้วสวยๆให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรเจ้าสัววันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่มาก็ป้ายนะครับ พรเจ้าสัวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับพรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่สอง ฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ พรเจ้าสัวกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่สองให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ทองอุไร ทองอุไรฟอร์มสองต้นในกระถาง ทองอุไรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับทองอุไรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ วิจิตรจินดาฟอร์มสองต้นในกระถางวิจิตรจินดากระถางที่หนึ่ง วิจิตรจินดากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับวิจิตรจินดา หนวดมังกรฟอร์มสองต้นกับสองหน่อด้านล่าง หนวดมังกรกระถางนี้ เริ่มทยอยกัดสีมาแล้วนะครับสำหรับหลอดใหม่ เป็นเม็ดมาแล้ว หนวดมังกรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนวดมังกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ปราสาททองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางฟอร์มโตโต ปราสาททองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับปราสาททองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นางกิรินีเทวีฟอร์มสองต้นในกระถาง นางกิรินีไม่ป้ายกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับนางกิรินีไม่ป้ายให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ หงส์ดรุณฟอร์มสองต้นในกระถางหงส์ดรุณกระถางที่หนึ่ง กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กัดสีมาแล้วทุกใบให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหงส์ดรุณ กระถางที่หนึ่ง หงส์ดรุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน กัดสีมาแล้วเกือบทุกใบ หงส์ดรุณกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหงส์ดรุณกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเช่นกันครับ ศิลาหุ้มทองฟอร์มสองต้นในกระถาง ติดเหลืองมานิดนึง ศิลาหุ้มทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ศิลาหุ้มทองฟอร์มโตให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ รัตนบุรีฟอร์มสองต้นในกระถางรัตนบุรีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ พ่อค้าให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับรัตนบุรีให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง รัตนบุรีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน รัตนบุรีกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับรัตนบุรีกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ นกหัสรายุฟอร์มสองต้นในกระถาง กระถางนี้ฟอร์มสามต้นในกระถาง นกหัสรายุฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นกหัสรายุฟอร์มสามต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ทวีภพฟอร์มสองต้นในกระถาง กัดสีมาแล้วสวยๆทวิภพกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับทวิภพให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ มณีจันทร์ลุ้นป้าย ฟอร์มสองต้นในกระถาง โตกัดสีสวยแล้ว มณีจันทร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับมณีจันทร์ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ พญาพิเภกวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพญาพิเภกกระถางที่หนึ่ง พญาพิเภกกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับพญาพิเภกกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ พญาพิเภกกระถางที่สองฟอร์ม เป็นไม้ตัดจอมนะครับ มีสามต้นมีสองต้นกับสี่หน่อ พญาพิเภกกระถางที่สอง สองต้นกับสี่หน่อกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับพญาพิเภกกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับ พนมไพรวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางพนมไพรกระถางที่หนึ่ง ฟอร์มสองต้นในกระถางพนมไพรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พนมไพรกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ พนมไพรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน เริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วกระถางพนมไพรกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับพนมไพรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทที่ กระถางที่สอง ยักษ์ปักลันไม่ป้ายฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์ปักลันในป้ายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ยักษ์ปักลันให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ วันศุกร์ฟอร์มสองต้นในกระถาง วันศุกร์กัดสีสวยๆวันศุกร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับวันศุกร์ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ วันศุกร์กระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง วันศุกร์กระถางที่สองกัดสีมาหลอดใหม่กัดสีมาเต็มแล้ว วันศุกร์กระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ วันศุกร์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หลวงปู่แหวนวันนี้มีมาแบ่งสองกระถาง กระถางที่หนึ่งใบช้ำน้ำสองใบกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย ยี่สิบบาทครับมันหลวงปู่แหวนให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่ง หลวงปู่แหวนกระถางที่สองฟอร์มหนึ่งต้นกับหนึ่งหน่อ หลวงปู่แหวนกระถางนี้มีใบช้ำน้ำสองใบกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหนึ่งต้นหนึ่งหน่อให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับหลวงปู่แหวน มนเทียนทองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโต มนเทียนทองฟอร์มสองต้นในกระถาง มนเทียนทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับมนเทียนทองให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ เกิดจันหรือหกหลงแผงใบหอกฟอร์มสองต้นในกระถาง หลอดใหม่กัดสีมาสวยๆแล้ว เกิดจันกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เกิดจันกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ เกิดจันกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน เกิดจันกระถางที่สองหลอดใหม่กัดสีมาสวยแล้ว กระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับเกิดจันกระถางที่สองให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ มงกุฎเพชร ฟอร์มสองต้นในกระถาง มงกุฎเพชรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับมงกุฎเพชรกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ มงกุฎเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง สีชมพูสวยๆมงกุฎเพชรกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับหน้าชมพูให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับมงกุฎเพชร ฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง ท้าวหิรัญพนาศูนย์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ป้ายหนึ่งต้นไม่ป้ายหนึ่งต้นท้าวหิรัญพนาศูนย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับท้าวหิรัญพนาศูนย์ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ จินบัญชร ฟอร์มสองต้นในกระถาง จินบัญชรกระถางนี้กัดสีมาสวยๆแล้ว กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับชินบัญชร กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ เพชรจอมทองด่างน้อย ออกโทนชมพูครับ เพชรจอมทองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ เพชรจอมทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ฮกหลงวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางฮกหลงฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่งพ่อค้าให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับฮกหลงกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับกัดสีมาแล้วสวยๆฮกหลงกระถางที่สองฟอร์มสองต้น ในกระถางฮกหลงกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับฮกหลงกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับฟอร์มโตๆกัดสีสวยๆหนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สอง ชมพูพานคลองเมืองฟอร์มสองต้นในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง สีสวยๆใบยาวๆชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับชมพูพานคลองเมืองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ เกษตรศาสตร์ ฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าไม้สวยๆเกษตรศาสตร์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเกษตรศาสตร์ฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมีใบช้ำน้ำสองใบนะครับ ยักษ์รามาสูรฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ หลอดใหม่กัดสีแดงมาแล้วนะครับฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อ หน่อเขาสูงระดับนี้แล้ว ยักษ์รามาสูรกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับยักษ์รามสูรให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ นพเก้าป้ายสวยๆฟอร์มหนึ่งต้นในกระถาง นพเก้ากระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ นพเก้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ลูกไม้ออกโทนสีส้ม น้ำตาลส้ม วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ลูกไม้กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ ลูกไม้กระถางที่สองครับฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับนี่ ด่างชมพูด้วย ลูกไม้กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ บัวชมพูฟอร์มสองต้นในกระถาง สีชมพูสวยๆบัวชมพูกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับบัวชมพูฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มหนาๆให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บัวชมพูกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางเช่นกัน ฟอร์มหนาๆกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับบัวชมพูกระถางที่สอง ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ บันดาลทรัพย์วันนี้มีมาแบ่งสองกระถางบันดาลทรัพย์กระถางที่หนึ่งหน้าชมพูสวยๆบันดาลทรัพย์กระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์กระถางที่สองออกโทนหน้าเข้ม ฟอร์มสองต้นโตๆในกระถางบันดาลทรัพย์กระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับบันดาลทรัพย์กระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ หนุมานหาววันนี้มีมาแบ่งหนึ่งกระถาง ฟอร์มหนึ่งต้นในกระถางหนุมานหาวกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับหนุมานหาวให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ เจ้าจักรพรรดิวันนี้มีมาแบ่งสองกระถางเจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่ง ขัดสีสวยๆเจ้าจักรพรรดิกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับเจ้าจักรพรรดิกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สอง เจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง หน้าไม้กัดสีสวยๆเจ้าจักรพรรดิกระถางที่สองกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกระถางที่สองให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ บานชื่นฟอร์มสองต้นในกระถาง บานชื่นกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับบานชื่นให้ไปที่ราคาห้าสิบบาทครับ มิ่งมหามงคลฟอร์มสองต้นในกระถาง มิ่งมหามงคลฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่กัดสีมาสวยๆแล้ว มิ่งมหามงคลกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับมิ่งมหามงคลให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ พริกกับเกลือฟอร์มโตๆ ฟอร์มสองต้นในกระถางพริกกับเกลือกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หกสิบบาทครับพริกกับเกลือฟอร์มโตๆให้ไปที่ราคาหกสิบบาทครับ ตับหมอหมอสีน้อย ใบกลมแดงสวยๆ หมอสีน้อยกระถางนี้พ่อค้าให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งบอนสีนะครับมุมด้านบน ขวามือเป็นหมายเลข อี พี คือหมายหมายเลข อี พี ที่ท่านกำลังรับชมอยู่ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นที่พ่อค้ายก ลูกค้าสามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ